สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องต้าสาธุนะคะแล้วก็แม่แพรวนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาเว้าในเรื่องของเพลงของน้องต้า ซึ่งที่ผ่านมา น้องต้าก็คือตัดสินใจไปว่าอยู่โตเกียวมิวสิก
ครับ
แต่คือตอนนี้ เรื่องเพลงเรื่องหยังของน้องต้าก็คืออยู่ในความดูแลของแม่แพรวแต่ว่าต้ายังบ่ได้เซ็น โตเกียวมิวสิกเป็นลายลักษณ์อักษร วันนี้แม่แพรวก็เลยโทรคุยกับพ่อบิ๊ก โทรคุยกับพ่อบิ๊กเคลียร์เรื่องน้องต้าว่าจะเอายังไง เพราะว่าต้ายังไม่ได้เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรกับโตเกียวมิวสิกเพราะฉะนั้นก็เลยว่า ก็ไหนๆคือต้าก็อยู่ในความดูแลของแม่แพรวอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า เป็นการยุติ ต้ายุติบทบาทในการเป็นโตเกียวมิวสิก ตอนนี้คือต้าบ่ได้เป็นโตเกียวมิวสิกแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ต้าคืออยู่แพรวพราวแสงทอง หรือว่าถ้าเฮ็ดเพลงไปก็จะลงช่อง PP Music Official นะคะ เป็นช่อง PP Music Official ก็รอติดตามผลงานเพลง
ผู้บ่าวเมียเขาครับ
<laughs> ก็ได้ยินอันแพรวพราวโพสต์ไปล่าสุดมีคนแอดหาบักหลายเลย
หลายเลยครับ
ชื่อเพลงมันหมายความว่าจะไหนผู้ลางคนบอกว่า ผู้บ่าวเมียเขานี่คือหยัง คือผู้บ่าวเมียเขานี่ ผู้บ่าวนั่นเป็นเมียเขาติ หรือจังใดนะคือความหมายเนี่ยมันก็ฟังได้
ครับ
สองอย่างผู้บ่าวเมียเขา เอ้าผู้บ่าวกูไปเป็นเมียเขาติจังสินะ มันมีความหมายจังใดในเนื้อเพลง
ครับ
เออ
แต่ว่าก็บ่แม่นจั่งซั้นเนาะบ่แม่นว่าผู้บ่าวนี่ไปเป็นเมียเขา ความหมายหมายถึงว่า
แมน
ผู้ชายคนหนึ่งนี่ ผู้ชายคนหนึ่งนี่ ไปมักผู้สาวนี่ ไปมักผู้สาวนี่ โดยที่เจ้าของบ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา อันนี้คือความหมายของเพลง
อืม ความหมายของเพลง
ความหมายของเพลงคือไปมักผู้สาวผู้หนึ่ง บ่ฮู้ว่าเป็นเมียเขา สุดท้ายแล้วเหมือนเขามาบอกว่าเป็นเมียก็เลยอารัมภบทในใจว่ามักผู้ใดก็เป็นแต่เมียเขาอย่างประมาณนี้นะเฮ็ดใจใหญ่ๆไว้เด้อยามเขากลับไปหาแฟนเก่าเขายามเขากลับไปหาตัวจริงของเขา
อืม อืม
ก็คือเราเป็นแบบเราแค่ตัวสำรองโดยที่เราไม่รู้อย่างประมาณนี้นะความหมายครับ
อืม เข้าในสถานการณ์วะนี่
สถานการณ์ครับอย่าเฝ้าด่าผมเลยพี่น้องครับ
เออ ที่จริงเพลงนี้บ่ได้แต่งมาเพื่อสถานการณ์เลยว่าอย่างแต่ว่าเพลงนี้แต่งไปโดนแล้วอาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์นะคะเป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงนี้นะคะอาจารย์
ครับ อาจารย์ภาคินครับ
ภาคินค่ะ
หรือชื่อเล่นเพิ่นอาจารย์ดอลล่านะครับอาจารย์ดอลล่าผู้ที่ทำดนตรีเบื้องหลังเพลงดังนะเรียบเรียงหลากหลายผลงานเพลงนะครับ
เรียบเรียง ค่ะ
ครับ
ผลงานเพลงที่โด่งดังอาทิเช่นอะไรบ้างคะ
อาทิเช่นเพลง หลักๆด้วยที่เฮ็ดให้คนหูจักอาจารย์เพิ่นนะครับ ชอบแบบนี้ของน้ำเตย
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้แล้วก็หลังๆมาหลากหลายผลงานเพลงของ
อ่า
ค่ายวีหกเนาะค่ายวีหกไม่ได้อยากเป็นเสือก็ไม่ได้อยากล่าเหยื่อ
อ่าโอเค
แล้วก็ผลงานเพลงของอันมอสกาฬสินธุ์มีกาลยาพร้อมกาลยาที่เตยร้องนะก็นี่ทำนะครับ
อ่าอ่าอ่า
หลากหลายเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงสุดแขน ขี้เมานิสัยแย่ที่เฮา cover ไปก่อนหน้านี้
เออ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 
สู้ได้แต่เรากับอาจารย์ดนตรีอันนี้ครับเป็นคนเฮ็ดอาจารย์ดอลลาร์เป็นคนทำ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ ของ พี่ต้นสะเดามันบอกพี่ต้นสะเดา
ครับเอออันนั้นไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ครับแค่
อ๋อ
ช่วยในเรื่องของเสียง
เออช่วยในเรื่องของเสียง
อื
เซ็นเสียง
นะครับมาอัด
มอ่า
ครับ
เสียงนะครับ
อ่า
มาอัดเสียงอยู่นี่
อ่า
นะครับเพลง
edit เสียงครับ
edit เสียงให้นะครับ
อย่าง
ครับ
การทำงานในช่วงนี้นะครับเพลงเป็นยังบุญนะครับก็ล่าสุดนะครับ
ครับ
edit เสียงให้นะครับ แล้วก็ล่าสุดหนึ่งผลงานเพลงผมที่ จะปล่อยนะครับผู้บ่าวเมียเขาจะได้ก็ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อืม ว่าเมียค่ะ
อย่าเฝ้าให้เฝ้าด่าผมหลายถอผมก็ตั้งใจเฮ็ดงานนะครับเนาะ
ให้เพิ่นถ่ายโลดเนี่ยสิดัง
สุด จังสิดังบ่แม่
เออ
สุดท้ายแล้วก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเมียคือเก่าเนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ
ยังยิ้มยังหัวเราะได้นะคะ คนต้นเรื่องมาตีกูล่าสุดกูโพสต์ไปก็ถึงด่าอีก
ครับ ถือดา
ความหมายคือ เขาบอกว่าเราคือต้นเรื่องแล้วเรายังยิ้มยังหัวเราะได้
ครับ
เอาถ้าเราไม่ยิ้มไม่หัวเราะแล้วคนรอบข้างเราจะมีพลังในการทำงานได้ยังไงแม่นบ่คือจังตากับว่าสู้ๆเด้อแม่ เอากูบ่สู้แล้วสู้สิอยู่จังไดเออคันกูบ่สู้แล้วกูสิพาอันสู้ๆได้จังไดความหมาย โพสต์อีหยังก็ด่ามาเว้าอีหยังก็ด่ามาเว้าหยังบ่ได้สิได้นั่งเต็งหีอยู่ซื่อบ่ได้เฮ็ดหยัง
อือ
อืม
โอ้ยเนาะ
อืมไปว่าไป
เต็มหน้าข้อยติ
ตามนั่นล่ะพี่น้องค่ะ
เออ
ก็ต้องไปอันนั้นอันนี้ดอกทุกคนต้องทำมาหากิน แต่ว่าเรื่องนี้คุยกับพ่อบิ๊กแล้วเรียบร้อยว่า ในเรื่องของต้าเนี่ยเอายังไง ก็คือตามนั่นเราก็ดูแลน้องต้าต่อไป แล้วก็ทำเพลงต่อไป
ครับ
ซึ่งเพลงนี้ก็คือเราก็ที่จริงมันก็แต่งมานานแล้วแหละแต่เพลงมันเพิ่งเสร็จดนตรีเพิ่งเสร็จแล้วเราเพิ่งมาใส่เสียงในวันนี้ เอออย่าไปซีเรียสยังไรมันก็ แค่เพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะสื่อออกไปให้พี่น้องได้รับชมรับฟังแต่สำหรับคนที่เสพแล้ว มันจะ feedback กลับมายังไง มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะคิดยังไง เพราะว่าจังได๋เฮาได้นำเสนอแล้วเฮาได้ตั้งใจแล้วว่าเพลงนี้มันจะออกมาแบบนี้
อืม
แต่เมื่อปล่อยเพลงออกไปแล้ว MV ออกไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมี feedback อะไรกับเรายังไงเราก็ต้องยอมรับ ปล่อยออกไปแล้วคนอาจสิด่าเขาหลายกว่าเก่าก็ได้ อันนี้เขาก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเพลงมันก็คือเข้ากับสถานการณ์จริงๆนะคะ โอเคนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ
ต้า PP Music Official นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ต่อไปเป็น PP Music แล้วนะคะ
อืม
โอเค แจ้งให้ FC ได้รับทราบกันนะคะ ผู้บ่าวเมียเขาเร็วๆนี้ได้ฟังค่ะถ้า MV วันที่4จ้า
ครับบายครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ